ผีเพื่อนมาส่ง เรื่องนี้ย้อนกลับมาตอนผมอยู่ปี 2 ครับ เป็นเรื่องผีเพื่อนของเพื่อนผมครับ ซึ่งเพื่อนผมก็คือไอ้เอ็มนั่นเอง เรื่องเกิดขึ้นตอนปิดเทอมครับ ผมจะไปเที่ยวบ้านไอ้เอ็มตอนปิดเทอม บ้านมันอยู่พิษณุโลกครับ พอสอบเสร็จวันสุดท้ายก็จะไปกันเลย แต่ก่อนวันสอบวันสุดท้ายไอ้เอ็มก็มาบอกผมว่า ถ้าไปบ้านมันตอนนี้คงไม่สะดวกแล้วล่ะ เพราะเพื่อนตอนเรียนมัธยมของมันเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ ผมก็ตกใจนะ แต่ว่าตั้งใจไปแล้วอ่ะ ผมก็ยังคงยืนยันกับมันว่าจะไป มันก็โอเคครับ แต่ก็คงต้องไปช่วยงานศพเพื่อนไอ้เอ็มด้วย สำหรับผมก็ไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วล่ะ สบายสบาย พอตอนเช้าสอบวันสุดท้าย ไอ้เอ็มมาเล่าให้ผมฟังว่า เพื่อนมันมาเข้าฝันบ่นน้อยใจไอ้เอ็มไม่ไปรดน้ำศพ ในฝันไอ้เอ็มก็บอกไปว่า ติดสอบ เดี๋ยวสอบเสร็จจะรีบไปเลย พอสอบวิชาสุดท้ายเสร็จตอนบ่ายๆ ผมกับไอ้เอ็มก็นั่งรถทัวร์ไปพิษณุโลกกันเลยครับ ไปถึงบ้านไอ้เอ็มตอนค่ำๆ ก็เอาของไปเก็บที่บ้าน แล้วก็รีบไปที่วัดกันเลย ไปถึงวัดพอจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ กลิ่นมาเลยครับ ผมก็ได้กลิ่น ไอ้เอ็มก็คงได้กลิ่นเหมือนกัน เพราะผมมองหน้ากันแล้ว ไอ้เอ็มมันพยักหน้า มันเป็นกลิ่นแบบน้ำยาอาบศพอะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้กลิ่นหรอกนะ แต่สันนิษฐานเอาว่าคงเป็นกลิ่นแบบนั้น อารมณ์เหมือนเราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ธรรมดาเลยแหละ และแน่นอนมันไม่ใช่กลิ่นของคน ผมกับไอ้เอ็มเดินไปจุดธูปไหว้ศพครับ แล้วก็เดินออกมาหากลุ่มเพื่อนๆไอ้เอ็ม แม่เพื่อนคนที่ตายก็มาหาไอ้เอ็ม แล้วก็ร้องไห้ เล่าให้ฟังว่าอีก2 อาทิตย์ก็จะบวช แต่ไปโดนรถแหกโค้งมาชนซะก่อน ตายคาที่เลย ผมได้ยินก็เศร้าไปเลยครับ นี่แหละที่เขาว่าคนจะบวชนี่เนื้อหอม มีมารประจน คืนนั้นผมก็ไปช่วยงานศพกันครับ ฟังพระสวดศพเสร็จก็อยู่คุยกับเพื่อนๆในเอ็มกันแป๊บหนึ่ง คือคืนที่ผมไปก็เป็นคืนที่2แล้ว พรุ่งนี้ก็คืนสุดท้าย เพื่อนๆในเอ็มตกลงกันว่าจะมานอนเป็นเพื่อนศพกันที่ศาลานี่ นายเอ็มก็เกรงใจผม แต่ผมก็ยังไงก็ได้ มานอนก็มานอน ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว คืองานศพตามต่างจังหวัดก็งี้แหละครับ พอพระสวดเสร็จก็จะตั้งวงการพนันกันเลย เป็นการอยู่เป็นเพื่อนศพ แล้วก็ญาติของผู้ตายก็จะนอนที่วัดกันด้วย พอคุยกันเสร็จ ผมกับไอ้เอ็มก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านครับ พอเป็นคนซ่อนก็ขับกันมาเรื่อยๆ ถนนสองข้างทางเป็นทุ่งนา ค่อนข้างมืดครับ เพราะไม่มีไฟทางเหมือนในเมือง สักพัก ผมรู้สึกว่ามีมอเตอร์ไซค์อีกคัน ขี่ตามหลังมาครับ ผมหันไปมอง มอไซค์คันนั้นก็ขี่แซงไป แล้วก็ชะลอข้างหน้าพวกผม แล้วก็เร่งเครื่องออกไป ไอ้เอ็มเห็นมันก็เบรกครับ แล้วมันก็ร้อง เฮ้ย ไอ้ต้น ผมได้ยินก็ตกใจ ก็ถามมันว่ามีอะไร ไอ้เอ็มบอกว่าเมื่อกี้เป็นรถไอ้ต้น เพื่อนคนที่ตายอะครับ มันจำทะเบียนรถได้ ถึงจะใส่หมวกกันน็อก มันก็จำได้ เพราะตอนนี้รถเพื่อนมันพังเละเทะ จะมีใครเอามาขับได้ยังไง นอกจากผีเพื่อนมัน ไอเอ็มบอกว่าเพื่อนมันคงมาส่ง เพราะมันกับคนตายนี่เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กๆเลย เท่านั้นแหละ ผมเกาะมันแน่นเลย กลัวเขาจะมาส่งอีก พอถึงบ้านผมรีบอาบน้ำสวดมนต์นอนเลย มาถึงคืนสุดท้ายต้องนอนเป็นเพื่อนศพครับ พอพระสวดเสร็จ พวกผมก็ไปจับกลุ่มคุยกันกับเพื่อนๆในเอ็มเหมือนเดิมครับ อยู่ๆลมก็พัดมาวูบหนึ่งพร้อมกับกลิ่นยาฉีดศพอีกแล้วครับ ผมกับไอ้เอ็มนี่มองหน้ากันเลย แต่เพื่อนคนอื่นๆ คงไม่ได้กลิ่น มีแต่คนพูดถึงลมวูบหนึ่งเมื่อกี้ แต่ไม่มีใครพูดถึงกลิ่นเลย สักพักผมได้ยินเสียงร้องไห้ครับ ร้องแบบเสียใจมาก สะอึกสะอื้นเลย ผมเลยขยับเข้าไปใกล้ๆไอ้เอ็ม มันก็พยักหน้าทำนองว่าได้ยินเหมือนกัน แต่คงมีผมกับไอ้เอ็มที่ได้ยิน สักพักไอ้เอ็มก็พูดขึ้นว่า ไม่ต้องร้องไอ้ต้น คืนนี้พวกกูมานอนเป็นเพื่อนมึง เพื่อนคนอื่นๆ ก็ตกใจที่ได้ยินไอ้เอ็มพูดแบบนั้น ไอ้เอ็มก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ยินเสียงไอ้ต้นร้องไห้ เพื่อนผู้หญิงนี่ร้องไห้ตามเลย สงสารไอ้ต้นคนที่ตาย พอดึกๆ พวกผมก็นอนกันครับ ก็ไปนอนเรียงเรียงกันในศาลาหน้าโลงศพแหละ พ่อแม่พี่น้องคนตายก็นอนใกล้ๆกันแหละครับ ไอ้เอ็มดันตัวผมไม่ให้หันไปทางโลงศพ ผมก็ถามว่าทำไมอ่ะ มันบอกว่าอยากเห็นไอ้ต้นหรอ อย่าหันไปเลย สภาพไม่ดี เดี๋ยวติดตา แล้วไอ้เอ็มก็นอนตะแคง หันหลังให้โลงศพหันหน้ามาทางผม ผมนี่ขนลุกเลย แสดงว่าไอ้เอ็มเห็นเพื่อนมาปรากฏตัวให้เห็นแน่ๆ แล้วคงเป็นสภาพตอนตายแน่ๆ ทีทอที พอตอนเช้ามืด พวกผมก็ตื่นกลับบ้านครับ มาช่วยงานอีกทีตอนบ่ายๆ วันนี้วันเผาแล้ว พวกผมก็ช่วยงานกันวุ่นเลย จนตอนจะเผาครับ เขาก็จะมีเปิดโลงศพให้ญาติดูเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนๆไอ้เอ็มก็ขึ้นไปดูกัน ส่วนไอ้เอ็มมันไม่ไปดูครับ ผมก็ถามมันว่าไม่ขึ้นไปดูหน่อยหรอ ไอ้เอ็มบอกว่าเมื่อกี้ก็เห็นสภาพแล้ว ไม่อยากดูสงสารเพื่อน มันพูดน้ำตามันก็ไหลครับ ผมเลยต้องปลอบมันอีก พอเอาศพเข้าเตาเผาเสร็จก็ช่วยกันเก็บของครับ ก่อนจะกลับบ้าน แม่คนที่ตายเอากระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ไอ้เอ็มกับเพื่อนๆดู มันเป็นรายชื่อพวกไอ้เอ็มกับเพื่อนๆครับ